วันนี้เราจะมาพบกับ Augan แต่ไม่มีอะตอมครับ ไม่มีป้าป๋าด้วยวันนี้ผมจะมาเล่นเกมทายภาพว่ามันอยู่ที่ไหน ผมก็จำชื่อเกมไม่ได้เมื่อกี้ผมก็มามัน หมวกคลาสสิกเหรอ ลองเล่นคนเดียวดูก่อน ผมก็เคยเล่นอยู่นะ ผมจำไม่ได้ ลองเล่นคนเดียวดูก่อนค่อยไปเล่นนะแต่ผมเคยเล่นอยู่15 เกม 28 เลเวล เล่น obby ดีกว่า ก่อนเกมจะเริ่มนะครับทุกคน ได้ตก ต่อไประดับอะไรดีระดับ คลาสสิกไหม ไม่เอาง่ายเลยเหรอ <coughs> โอ้เย่ ไปกันเลย <coughs> สเลดถ้าได้เสียงสเลดขี้มูกอะไรพวกนี้ผมขอโทษนะครับผมเป็นหวัด นี่คือ จีนเปล่า จีนหรือเปล่า โอ๊ยโอ๊ยอี จีนหรือเปล่า น่าจะใช่หรือเปล่า มันฟูมแบบนี้ได้หรือวะ ยังมีจีนจริงด้วย ให้อยู่ใกล้ๆเลยอยู่ปักกิ่งหรือเปล่าเนี่ย301 กิโลเมตร ห่างจากฝั่งจุดที่แท้จริงสักไป1 กิโลเมตร โอเคนี่คือที่ อ๋อ ผมรู้อยู่ตรง ตรงแถวชิลี ตรงนี้ตรงปันแถวตรงนี้ ผมจะไม่ได้จะประมาณตรงแถวนี้มั้ง <coughs> นี่จริงด้วยใกล้ๆเอง มันมาชูปิชู เอ้ยต่อไปเร็ว นี่ที่ไหนวะ นี่มันโคตรเท่ จีนหรือเปล่า แต่ว่าฝั่งรัสเซียแล้วมันก็เป็นแบบนี้เหรอ คล้ายๆสหรัฐ ผมจะไม่มีจีนต้องสหรัฐ ผมคิดว่าถนนแบบนี้ สหรัฐหรือเปล่าอะ ไม่ก็จีนทางฝนตรงนั้น อ่านไม่ออกว่ะ สหรัฐมั้ง จริงด้วยว่ะจริงด้วย อือหือ ต่อไปอ่ะเราชนะแล้วนี่หว่า โอเค ไปเล่นอันนี้ดีกว่าเล่นออบบี้ ว่าเสียงมอเตอร์ไซค์ อ้าวมาแล้วเหรอโอ้ปานกลาง ต่อไปเริ่มง่ายไปปานกลาง น้องผมพูดอะไรอยู่ข้างนอกไม่รู้ผมอยู่ในห้อง O E R O E R นี่คือที่ลอนดอน น่าจะลอนดอนหรือเปล่า นี่ลอนดอน โอเค ลอนดอนยุโรปอยู่ปารีสเหรอ ก็อยู่ลอนดอนสิ ต่อไป เมียงปะเมียงปะ ที่ไหนวะเนี่ย เวียดนามเปล่า แล้วก็จีนธงแดงๆอยู่นี่ ผมว่าน่าจะเมืองใน ฮานอยหรือเปล่าเมืองแถบอาเซียน เวียดนามหรือเปล่า ตรง แถบตรงนี้ โอเค เฮ้ยใกล้ๆจริงด้วย ใกล้ๆเป็นธงแบบ ต่อไป นี่ที่ไหนวะ ผมไม่รู้ อาจจะบราซิลหรือเปล่า จะเป็นบราซิล เอาเป็นแถบทางตอนเหนือทางตะวันตก หรือเปล่า โอเค คำใบ้มันเป็นภาษาอังกฤษผม ไม่ออก ต่อไปเฮ้ย มาเลเซียเหรอ จริงดิ เอาจริงดิฮะ What the hell โอ้โห แต่อย่างน้อยผมก็ชนะ ไปเล่นสองคนเลยดีกว่า ไม่ ไม่ไม่ part นี้เล่นหนึ่งคนก่อนเพราะแต่ได้สองคน part 1นะทุกคน อันนี้ part 1 EP 1จะไประดับความยาก ยากที่สุดในโลก กังกิงกังกิงกังกิงกังเร็วแล้วเร็วแล้วไปกันต่อตุงตุงตุงที่ไหนวะเนี่ย กับแถบพม่าหรือเปล่าหรือที่ไหนวะ พม่าโอ้ชินออสเตรเลียถือไปได้ เอ้ยออสเตรเลียวันนี้ โอเค แอฟริกาเลยเหรอพี่ โอ้โห ประเทศแกมเบีย แต่ไม่เขาเขียนกัมเบีย โอ้โห ยากมาก อันนี้ที่ไหน ที่ไหนอีก สัก น่าจะเอเชียหรือเปล่า ไม่ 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 มีภูเขาแบบนี้เหรอ แอฟริกาใต้ แอฟริกาใต้เหรอวันนี้ผมไม่รู้ฮะ มันยากจริงๆ ยุโรปเลยเหรอ โอ้โห ยากเกิน ตุงตุงตุงซา ยากเกินพี่ เริ่มไป ไปเลย ไปเลย ที่นี่ที่ไหนวะ อาจจะมีแบบนี้มัสยิดใช่ไหมมันหรือว่าโบสถ์จะมัสยิดแบบนี้ทำไมมันเหมือนอังกฤษวะ แต่ยุโรปแล้วอ่ะ โอ้ ฟัก เยอรมันกลางเยอรมันมิวนิกเมืองมิวนิกใช่หรือเปล่าไม่ก็อินเดียหรือเปล่า เออ ถูกแล้วเนี่ย เทือกเขาแอลบาไว้ โอ้โห อยู่ในยุโรป เยอรมัน ว่าแล้ว 114 กิโลจากที่ตั้ง โอ้โห โอเค งั้นแค่นี้แหละ ทุกคนขอ กล่าว เอ้ย ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะทุกคน บายบาย บายบาย บายบายนะครับทุกคน บ๊ายบาย บุย